บริหารหัวเข่าและช่องท้องนะคะ เดี๋ยวเราจะนอนราบลงไปที่พื้น โดยนั่งในท่าเทพธิดานี้นะคะ จากนั้นค่อยๆลดศอกลงค่ะ ขยับไปข้างหน้านะคะ ลดศอกลงช้าๆ ปล่อยศีรษะลงค่ะ แก้เข่า ลงชิดกัน แขนสองข้างวางไว้ข้างใบหูค่ะ ปล่อยให้สบาย ตอนนี้ยืดหน้าขานะคะ บริหารหัวเข่าข้างในลึกๆ ใครที่ปวดหัวเข่าด้านในในข้อพับจะดีขึ้น อาการปวดตึงที่หน้าขาต้นขาจะดีขึ้น ข้อพับนะคะ ที่ใครปวดตึงก็จะถูกยืดคลาย เส้นหน้าท้อง ช่วงอกจะถูกคลายไปด้วย หลับตาผ่อนคลายในท่านี้ค่ะ 5 รอบหายใจ สบายและผ่อนคลาย ท้ายหายใจเข้าลึกท่าเดิมก่อน หายใจออกค่อยตะแคงตัวค่ะ แล้วคลี่ขาออก